PharmaFac Academic Center, a total solution for better life. Welcome to Research Recap by PAC Academic Center.
ลองนึกภาพตามนะครับ ปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม อีกไม่กี่สิบปีข้างหน้า แค่ติดเชื้อเล็กๆ น้อยๆ แผลมีดบาด อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ถึงชีวิตได้
ค่ะ เพราะว่ายาปฏิชีวนะที่เราคุ้นเคยกันดีมันอาจจะใช้ไม่ได้ผลแล้ว
ใช่ครับ มีการคาดการณ์เลยนะครับว่า ไอ้ภาวะดื้อยาต้านจุลชีพหรือ เอ เอ็ม อาร์ เนี่ย อาจจะฆ่าชีวิตคนได้ปีละ สิบ ล้านคน
สิบ ล้านคนต่อปี นี่มันเยอะกว่าคนที่เสียชีวิตจากมะเร็งในปัจจุบันเสียอีกนะคะ
น่ากลัวจริง ๆ ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่อง เอ เอ็ม อาร์ กันเอ่อโดยดูจากข้อมูลหลาย ๆ อย่างเลย ทั้งงานวิจัยทางการแพทย์ เช่น เรื่อง เอ เอ็ม อาร์ กับการผ่าตัดกระดูก
ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลจากอินเดียจาก ดับเบิลยู เอช โอ ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็มีงานวิจัยในไทยเรื่องยาในฟาร์มปศุสัตว์ แล้วก็แผนระดับชาติของเราเองด้วย
อืม เป้าหมายก็คือให้เข้าใจจริง ๆ ว่า เอ เอ็ม อาร์ มันคืออะไร ทำไมถึงน่ากลัว แล้วเราจะมีทางรับมือกับมันยังไงได้บ้าง
เริ่มจากคำว่า เอ เอ็ม อาร์ ก่อนเลยครับ มันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ เอ เอ็ม อาร์ หรือ Antimicrobial Resistance ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือภาวะที่เชื้อโรคตัวเล็กๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา หรือปรสิต มันเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเอง พัฒนาตัวเอง จนกระทั่งยาที่เราเคยใช้กำจัดมันได้เนี่ย เอ่อกลับใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป
อ๋อ เหมือนมันเก่งขึ้น ดื้อยามากขึ้น
ใช่เลยค่ะ ทำให้การรักษาการติดเชื้อที่เคยเป็นเรื่องง่าย ๆ กลายเป็นเรื่องยากมากหรือบางทีก็รักษาไม่ได้เลย
แล้วความเสี่ยงอื่นๆ ก็ตามมา
แน่นอนค่ะ เพิ่มความเสี่ยงป่วยหนัก เสี่ยงพิการหรือแม้กระทั่งเสียชีวิตได้เลย
นึกย้อนไปถึงตอนค้นพบเพนิซิลลินเลยนะครับ เกือบร้อยปีก่อน อเล็กซานเดอร์ เฟลมิงค้นพบโดยบังเอิญแท้
ค่ะ เป็นการพลิกโฉมวงการแพทย์เลย
แต่ที่น่าทึ่งคือตัวเฟลมิงเองนะครับ เขาเตือนไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แล้วนะ ว่าถ้าเราใช้ยาปฏิชีวนะกันแบบไม่ระวัง ใช้พร่ำเพรื่อ ใช้ผิดๆ
อืม
สุดท้ายเชื้อก็จะดื้อยาได้ เหมือนมองเห็นอนาคตเลย
เป็นคำเตือนที่พอมาถึงตอนนี้แล้วน่าขนลุกเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์การอนามัยโลกนะคะเขาจัดให้
ครับ
เอ เอ็ม อาร์ เป็นภัยคุกคามด้านสาธารณสุขระดับโลกหนึ่งในสิบอันดับแรกไปแล้ว
หนึ่งในสิบเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วตัวเลขมันน่าตกใจมากนะคะ เฉพาะปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ปีเดียว มีคนเสียชีวิตโดยตรงจากแบคทีเรียดื้อยาเนี่ย หนึ่งจุดสองเจ็ด ล้านคนทั่วโลก
หนึ่งจุดสองเจ็ด ล้าน นี่คือตายเพราะเชื้อดื้อยาโดยตรงเลยนะครับ
โดยตรงเลยค่ะ แต่ถ้านับแบบที่มันไปเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตอื่น ๆ ด้วย ตัวเลขพุ่งไปถึงเกือบ ห้า ล้านคนเลยนะคะ ในปีเดียวกัน
โอ้โห เกือบ ห้า ล้านคน ที่ว่าเกี่ยวข้องนี่คือยังไงครับ มันไปซ้ำเติมโรคอื่นเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ผลกระทบมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ว่ารักษาแผลติดเชื้อไม่ได้ หรือรักษาปอดอักเสบไม่ได้ แต่มันทำให้กระบวนการทางการแพทย์อื่น ๆ ที่เราเคยคิดว่ามันเอ่อค่อนข้างปลอดภัย กลายเป็นเรื่องเสี่ยงสูงไปด้วย
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่นการผ่าตัดทั่วไป การผ่าตัดใหญ่ ๆ อย่างเปลี่ยนข้อเข่าข้อสะโพก การคลอดบุตร หรือแม้แต่การทำเคมีบำบัดในผู้ป่วยมะเร็ง
อ๋อ คือถ้าติดเชื้อดื้อยาระหว่างทำพวกนี้ก็เรื่องใหญ่เลย
ใช่ค่ะ เพราะการรักษาจะยากมาก แล้วไม่ใช่แค่เรื่องชีวิตคนนะคะ ผลกระทบทางเศรษฐกิจก็มหาศาล World Bank คาดว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม เนี่ย โลกเราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ เพิ่มขึ้นเพราะ เอ เอ็ม อาร์ อีกถึง หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โห ล้านล้านดอลลาร์ แล้วสาเหตุหลักๆ มันมาจากไหนครับ ทำไมจู่ๆเชื้อพวกนี้มันถึงดื้อยาเก่งขึ้นขนาดนี้
ดับเบิลยู เอช โอ ก็ชี้ชัดเลยค่ะว่าสาเหตุหลักๆ เลยก็คือการที่เราใช้ยาต้านจุลชีพกันแบบมากเกินความจำเป็น แล้วก็ใช้อย่างไม่เหมาะสม
ทั้งในคน
ใช่ค่ะ ทั้งในคนในสัตว์ แล้วก็ในพืชด้วย การใช้แบบนี้มันไปเร่งให้เชื้อโรคเกิดการปรับตัว คัดเลือกสายพันธุ์ที่มันทนยาหรือดื้อยาขึ้นมา
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ อย่างในทางการแพทย์เองนี่เป็นยังไง
ได้ค่ะ อย่างในการผ่าตัดกระดูกและข้อ ที่บางทีต้องมีการใส่อุปกรณ์เทียมเข้าไปในร่างกาย อันนี้จะมีความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อดื้อยาที่ร้ายแรงอย่าง เอ็ม อาร์ เอส เอ
เอ็ม อาร์ เอส เอ นี่ที่ได้ยินบ่อย
ใช่ค่ะ เป็นเชื้อ Staphylococcus ที่ดื้อยาหลายตัว หรืออาจจะเป็นแบคทีเรียแกรมลบอื่น ๆ ที่ดื้อยาหลายขนานเหมือนกัน
ๆ แล้วปัจจัยเสี่ยงมันมาจากไหนครับ ในโรงพยาบาลเนี่ย
ก็อาจจะมาจากการให้ยาปฏิชีวนะเพื่อป้องกันการติดเชื้อก่อนผ่าตัด ที่บางทีอาจจะให้มากเกินไปหรือนานเกินไป หรือการฆ่าเชื้ออุปกรณ์เครื่องมือที่อาจจะยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์รวมถึงการควบคุมการติดเชื้อโดยรวมในโรงพยาบาลด้วยค่ะ
อันนั้นคือในโรงพยาบาล แล้วถ้ามองไปที่ต้นทางอาหารของเราล่ะครับ อย่างในภาคเกษตรในฟาร์มต่าง
อันนี้น่ากังวลไม่แพ้กันเลยค่ะ คือมีการใช้ยาปฏิชีวนะในฟาร์มปศุสัตว์กันเยอะมากจริง ๆ ไม่ใช่แค่เพื่อรักษาสัตว์ป่วยนะคะ
ๆ ครับ
แต่ใช้เพื่อป้องกันโรคในสัตว์ทั้งฝูง หรือบางทียังใช้เพื่อเร่งให้สัตว์มันโตเร็วขึ้นด้วยซ้ำ
ใช้เร่งโตเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อย่างมีงานวิจัยในไทยที่เชียงใหม่เขาพบว่ามีการใช้ยาปฏิชีวนะตัวหนึ่ง ชื่อออกซิเตตราไซคลิน ในฟาร์มโคนมกันแบบแพร่หลายมาก ใช้กันตลอดวงจรการเลี้ยงเลย
อืม สติน ยาตัวนี้สำคัญยังไงนะครับ
โคลิสตินนี่ถือเป็นยาปฏิชีวนะที่สำคัญมาก ๆ ค่ะ คือเป็นยาที่เก็บไว้ใช้เป็นทางเลือกท้าย ๆ เลยสำหรับรักษาการติดเชื้อแบคทีเรียดื้อยาในคน เมื่อยาอื่นใช้ไม่ได้ผลแล้ว
อ๋อ เหมือนเป็นยาไม้ตาย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ที่เจอคือเกษตรกรบางรายเอาไปผสมน้ำให้ลูกหมูกินทุกวันเลย โดยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแค่วิตามินบำรุง
ฮะ จริงเหรอครับ เอาโคลิสตินให้หมูกินเป็นวิตามินเนี่ยนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย
ค่ะ มันเป็นความเข้าใจผิดที่น่ากลัวมาก
ผลกระทบมันคงไม่ได้อยู่แค่ในฟาร์มแน่ ๆ ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ การใช้ยาแบบนี้มันก็เหมือนเราไปสร้างแหล่งเพาะเชื้อดื้อยาชั้นดี ในตัวสัตว์ เชื้อดื้อยาเหล่านี้มันก็ปนเปื้อนออกมากับมูลสัตว์
ครับ
ปนเปื้อนในดิน ในน้ำ ในสิ่งแวดล้อม แล้วมันก็มีโอกาสแพร่กระจายมาสู่คนได้ ไม่ว่าจะการสัมผัสโดยตรง หรือปนเปื้อนมากับอาหารที่เรากิน หรือในแหล่งน้ำ
มันเป็นวงจรเลยสินะครับ
ไอแล้วก็ Acinetobacter เนี่ยมันเริ่มดื้อต่อยา carbapenems มากขึ้นอย่างชัดเจนเลย
คาร์บาเพเนมส์นี่ก็เป็นยาสำคัญอีกตัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ carbapenems นี่เป็นกลุ่มยาปฏิชีวนะที่เป็นเหมือนปราการด่านสุดท้ายเลย ถ้าเชื้อดื้อยาตัวนี้แล้วเนี่ยตัวเลือกในการรักษาก็จะน้อยลงไปมาก อันตรายมากค่ะ
แล้วเขาเจอว่ามันแพร่กระจายด้วย
ค่ะ เขาพบความเชื่อมโยงระหว่างเชื้อดื้อยาที่เจอในโรงพยาบาล กับเชื้อที่เจอในชุมชน แสดงว่ามันไม่ได้อยู่แค่ในโรงพยาบาลแล้ว มันแพร่กระจายออกไปข้างนอกแล้ว
โอ้โห ฟังดูแล้วปัญหามันทั้งใหญ่ทั้งซับซ้อน เชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะครับ แล้วเราจะรับมือกับวิกฤตนี้ยังไงดีครับเนี่ย
ทางออกมันต้องมาจากหลาย ๆ ทางพร้อมกันค่ะ ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเลย แล้วก็ต้องมองปัญหาแบบองค์รวม ที่เรียกว่าแนวทางสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health Approach
One Health Approach
ค่ะ คือต้องเข้าใจว่าสุขภาพคน สุขภาพสัตว์ และสุขภาพของสิ่งแวดล้อม ทั้ง สาม อย่างนี้มันเชื่อมโยงกันหมด การแก้ปัญหา เอ เอ็ม อาร์ ต้องทำไปพร้อม ๆ กันในทุกด้าน
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น อย่างแรกเลยคือ antibiotic stewardship ค่ะ
การใช้ยาอย่างสมเหตุผล
ใช่ค่ะ คือการส่งเสริมให้ใช้ยาปฏิชีวนะเท่าที่จำเป็นจริง ๆ ใช้ถูกโรค ถูกคน ถูกขนาด ถูกเวลา แล้วก็ควรจะเลือกยาโดยอิงตามผลเพาะเชื้อ และความไวต่อยาด้วยถ้าเป็นไปได้
ประเทศไทยเราก็มีแผนเรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
มีค่ะ ประเทศไทยมีแผนปฏิบัติการแห่งชาติด้านการดื้อยาต้านจุลชีพ ฉบับที่ สอง แล้ว พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มีเป้าหมายชัดเจนเลยนะคะ คือจะลดการใช้ยาต้านจุลชีพในคนลง สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ในสัตว์ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เทียบกับข้อมูลปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ
ลดลงเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นเป้าหมายที่ท้าทายมาก นอกจากเรื่องการใช้ยาแล้วก็ต้องเน้นเรื่องการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อ หรือ ไอ พี ซี Infection Prevention and Control ด้วย
คือการป้องกันแต่เนิ่นๆ
ถูกต้องค่ะ ต้องเข้มงวดเรื่องสุขอนามัย การล้างมือ การทำความสะอาดทั้งในโรงพยาบาล ในฟาร์ม แล้วก็สุขอนามัยส่วนบุคคลของเราเองด้วย
แล้วเรื่องการวิจัยล่ะครับ มีความหวังกับยาใหม่ๆ บ้างไหม
อันนี้ก็สำคัญมากค่ะ ต้องเร่งวิจัยและพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ทั้งยาปฏิชีวนะชนิดใหม่ๆ วัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อ หรือเครื่องมือวินิจฉัยเชื้อดื้อยาที่มันรวดเร็วขึ้น หรือแม้กระทั่งการบำบัดด้วยวิธีอื่นๆ อย่างเช่นการใช้ phage Bacterial Phage Therapy
ฟาชมันคืออะไรครับ
ฟาจเป็นไวรัสชนิดหนึ่งค่ะ แต่เป็นไวรัสที่ปลอดภัยกับคนนะคะ มันจะไปเลื่องจับกับแบคทีเรียที่เป็นเป้าหมายโดยเฉพาะ แล้วก็ทำลายแบคทีเรียตัวนั้น ก็เป็นอีกแนวทางที่น่าสนใจในการจัดการกับแบคทีเรียดื้อยาค่ะ
ใช้ไวรัสปราบแบคทีเรีย น่าสนใจครับ ดูเหมือนเราต้องสู้ศึกหลายด้านจริง ๆ นะครับ สรุปแล้ว เอ เอ็ม อาร์ นี่คือภัยเงียบระดับโลก ที่น่ากลัวคือมันเกิดจากการกระทำของเราเองนี่แหละ
ใช่ค่ะ ทั้งในระบบสาธารณสุข การผลิตอาหาร การใช้ชีวิตประจำวันของเรา
ผลกระทบมันกว้างขวางน่ากังวลมาก แต่ฟังดูก็ยังพอมีความหวัง ถ้าทุกฝ่ายร่วมมือกันอย่างจริงจัง
ใช่เลยค่ะ การต่อสู้กับ เอ เอ็ม อาร์ ไม่ใช่เรื่องของหมอของสัตวแพทย์ หรือของเกษตรกรเท่านั้น แต่มันเป็นเรื่องของเราทุกคนจริง
เราทุกคนมีส่วนช่วยได้
ๆ ได้แน่นอนค่ะ แค่เริ่มต้นจากการตระหนักรู้ในปัญหานี้ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ยาปฏิชีวนะของเราเอง เวลาป่วยก็สอบถามคุณหมอถึงความจำเป็นจริง ๆ ก่อนที่จะใช้ยาปฏิชีวนะ
ครับ
แล้วก็อาจจะรวมไปถึงการเลือกบริโภคอาหารที่มาจากแหล่งผลิตที่มีความรับผิดชอบ ใส่ใจเรื่องการลดการใช้ยาปฏิชีวนะในสัตว์
เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ช่วยได้
ใช่ค่ะ อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้าทุกคนช่วยกัน มันก็สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้นะคะ อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดทบทวนกันดูค่ะว่า จริง ๆ แล้วการตัดสินใจเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ตั้งแต่เรื่องกิน เรื่องป่วยการเลือกซื้อของ มันเชื่อมโยงกับปัญหาสุขภาพที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกอย่าง เอ เอ็ม อาร์ นี้ได้ยังไงบ้าง แล้วเราจะเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรค่ะ
More science, less time. Don't miss the next recap.
กดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ PAC Academic Center.